ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมวิบากแห่งการเป็นหัวแรงหัวเรี่ยว ในการกุศลทั้งหลาย ที่เป็นตัวกรรม หรือเป็นตัวการกระทำนั้นแสดงไว้ว่า เป็นหัวหน้าชนเป็นอันมากในกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นประธานเป็นหัวหน้าในการละกายสุจริตวจีละกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต เป็นประธานในการแจกทานการรักษาศีลการรักษาโบสถ เป็นประธานในการบำรุงมารดาบิดาและสมณพราหมณ์ เป็นประธานในการนอบน้อมต่อบุคคลผู้เจริญแห่งตระกูลนั้นๆเป็นประธานในการประกอบอาทิกุศลธรรมทั้งหลายอื่นเป็นอันมาก นี่หมายทั้งหมดนี้หมายถึง เป็นหัวหน้าเป็นหัวแรงเป็นประธาน ในการชักชวน สรุปความว่าเป็นผู้บันดาลให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าไม่มีหัวหน้าหรือหัวเรี่ยวหัวแรงบันดาล สิ่งเหล่านี้ยากที่จะเกิดขึ้น หรือจะเกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไปอย่างที่เป็นล่ำเป็นสันหรือรวดเร็ว กรรมอันนี้จึงหมายถึงกรรมแห่งบุคคลผู้เป็นหัวหน้า หรือผู้ชักชวน ผลวิบากที่ได้รับคือ ทำให้พระองค์ ทรงมีมหาปุริสลักษณะ ที่สามสิบสอง คือมีศีรษะรับกับกรอบหน้า ปัญหา ที่จะตีความข้อนี้ ซึ่งมีตัวพยัญชนะกำกวม ก็มีอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม คงสรุปความได้ว่า ขอบหน้าหรือกรอบหน้านั้น สมกันกับลักษณะของพระเศียรหรือศีรษะ ทั้งหมด ซึ่งเป็นลักษณะของพระพุทธรูปที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ธรรมาธิษฐานเกี่ยวกับวิบากข้อนี้ แสดงว่า ความที่มหาชนพากันประพฤติตาม ทั้งที่เป็นพุทธบริษัทสี่ก็ดีที่เป็นเทพมนุษย์อสูรนาคคนทัพก็ดี ให้ว่าทั้งพุทธบริษัท โดยตรงและไม่ใช่พุทธบริษัทพากันทำตาม มันจึงเป็นการง่ายแก่มหาบุรุษที่จะ สั่งสอนประชาสัตว์ อย่างคนทั่วไป ถ้าว่าผู้ใดเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหัวหน้าเป็นประธานแห่งการกุศล และผลที่ได้รับมันก็แสดงอยู่ โดยตรงหรือโดยอัตโนมัติว่าคนทั้งหลายพากันเชื่อฟังและประพฤติตาม